เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมผิวนะคะ หลังจากที่เราลงเซรั่มแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัว Essential Oil ตาม กลิ่นที่เราเลือกไว้และที่ชอบนะคะ อย่าง ตัวน้องหมีเองเนี่ยจะเป็นคนผิวมันนะคะ ก็จะเลือกนะคะเป็น copaiba นะคะ เป็นตัว myrrh แล้วก็ตัว frankincense นะคะ แล้วก็มีตัวเพชรอะไรนะ patchouli นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัว cedarwood นะคะ แล้วก็ ลงนะคะ ก็ลงเลยนี่ ใช้มือนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มันติดนิ้วนะคะ เราก็ลงทุกส่วนนะคะ หรือจะ blend ใส่ขวดไปก็ได้นะคะ blend ใส่ขวดไปเลย แล้วเราก็ใช้ลูกกลิ้งหรือหยดเอาเลยนะคะ ถ้าใครอยากเลือดฝาดนะคะ ก็ให้เพิ่มตัว ไซเปสไปนะคะ เพราะว่าไซเปสจะช่วยเรื่องผิวมันกับเรื่องระบบหมุนเวียนโลหิต ใครที่แบบอยากให้หน้ามีเลือดฝาดนะคะ ใครที่หน้าซีดๆแล้วก็ตรงเนี้ยเลือดไม่ค่อยหล่อเลี้ยงเนี่ยแนะนำให้เติมตัวไซเปสไปเนาะอ่ะหลังจากที่เราทาแล้วนะคะ เราก็ บำรุงผิวแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยลง กันแดด แต่เผอิญนี้กันแดด มีรองพื้นในตัวนะคะ แล้วก็ไปเลย แล้วก็ดูนะคะ แล้วเราก็เกลี่ยให้ทั่ว หน้ามันก็จะมีความฉ่ำนะคะ ของตัว Essential Oil ที่เราลงไว้นะคะ แล้วเราก็ใช้แป้งลงเลย วันนี้มีงานก็ขอลงเป็นแป้งพับ แต่ถ้าวันไหนอยู่บ้านเราจะลงแป้งเด็กนะคะ ไม่ต้องลงเยอะนะคะ เพราะว่าตัวรองพื้นเราหนา แล้วนะคะ เราก็ลงไปนะคะ ดูเหมือนจะขาวนะคะ แต่ว่าไม่ขาวเพราะเอิญเปิดไฟนะ แล้วเราก็ใช้แปรงนะคะ แปรงที่ปัดแป้งเกลี่ยๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยน้ำหนักมือเราไม่ได้เนาะ แล้วก็ ใช้แปรง เกลี่ยอีกทีหนึ่งเนาะ นี่แป้งก็ทั่วแล้วเนาะ แป้งทั่วแล้วนะคะ step ต่อไป เราก็จะมาทาตา นี่เลย โอ้ยแดงไป แต่งไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอ่อนเอง ข้างหนึ่ง ใช้วิธีกดย้ำนะ กดย้ำ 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 ไม่ต้องแรงมาก เดี๋ยวเจ็บเบ้าตา กดย้ำแล้วก็ เบลนให้รวมกันเป็นครึ่งวงกลมของหนังตาของเปลือกตาเนาะ ทุกคนรู้หมดแล้วนะคะ เพราะว่ามีทักษะ นี่ก็แต่งหน้าเบาๆเนาะ ก็ใครที่มีชั้นตาที่ลึกนะคะ ก็ไม่ต้องย้ำ แต่ว่าใครที่มันไม่ได้พับเนาะ เราก็เน้นตรงเนี้ยจิกเข้าไปเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราไม่เน้นหางตาเบาๆเนาะ แล้วเราก็ เขียนอายไลเนอร์นะคะ ตามที่สะดวกเลย เขียนแล้วข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่เขียนเห็นไหม ลักษณะเส้นก็ไม่ได้ตายตัวนะใครที่ เอาตาตกก็เชิดมานิดนึงนะคะเชิดมานิดนึง เรียบร้อยสองข้างนะคะขอบตาแล้วแต่เลยนะคะเพราะว่าถ้าใส่เนี่ยจะเป็นคนที่หน้าดุอ่ะ นะคะเช็ค ระหว่างรออันนี้ให้แห้ง